ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะ ก็สวัสดียามเย็นด้วย โอ้ พี่น้องออกมาดูมันหน่อยครับ ก็กลัวเน่านะ อันนี้มันหลังบ้านนะครับ ออกจากบ้านมาประมาณ 50 เมตรก็จะเจอสวนมัน โอ้ พี่น้องหัวโผล่เนี่ยทำไงดีนี่ ดูอะ หัวโผล่ครับ โอ้ ต้นมันสวยมากเลยครับ นี่พันธุ์อะไรวะเนี่ย นี่ครับ อันนี้หอยบงนะ พันธุ์หอยบง 72 ครับ สภาพต้นใหญ่ๆ สูงๆ นี่ครับ ส่วนนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่าผมเอาขี้ไก่มาลงประมาณ 100 กว่าเที่ยวแล้ว แล้วมันไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวผมไถทิ้งปลูกใหม่ ดูครับดู อันนี้คือเราให้น้ำมันไหลร่องเดียวนะดูอะ เนี่ยมันจะรอบนะครับ อย่างนี้ สภาพหัวใหญ่นะ นี่ดูครับ ดูนี่ ผมกลัวรังกังวลมากเลยเนี่ย มันโผล่เงี้ย ดูอะ ดูครับ เป็นร่องไปเลยนี่ ตลอดแนวครับ ร่องเดียวนะ อันนี้ไม่ได้ใส่ระเบิดใส่อะไรทั้งสิ้นครับ เพราะว่าผมคิดว่าเราใส่ขี้ไก่รองพื้นในปีที่แล้ว แล้วมันยังไม่จืด ส่วนนี้ผมไถรอบสองนะ ไถปลูกใหม่รอบสอง ดูครับ แต่ต้นมันจะว่าเด็ดครับนี่ สวยครับนี่ ต้นมันในระดับนี้ถือว่าสวยงามครับ กลัวแค่เน่าอย่างเดียวแล้วครับนี่ ตอนนี้ แต่ส่วนนี้มีปัญหาครับ เพราะว่าผมชักร่องไม่ได้ดักน้ำไว้ ดูครับนี่ โผล่ทุกนี่เลยครับนี่ แต่นี่มันจะคือหรือ พี่น้องปลูกไว้ครับนี่ บางคนก็ว่าให้ถอนปลูกใหม่ครับ จะได้ปีละสองครั้งครับ มันตัวนี้อยู่ราวๆ 6 เดือนเกือบ 7 เดือน แต่หัวมันนี่ล่อไปหัวเหมือนขวบหนึ่งอะ นี่ครับ อันไหนโผล่มาก็ไก่ล่ำไปแล้วครับนี่ เนี่ยครับ ทำใจครับ ปลูกติดบ้านไปนี่ครับ ข้างล่างก็เป็นนาข้าวนะ อันนี้ไม่รู้เป็นข้าวอะไรไม่รู้ อันนี้เขาถ่ายแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าผมเคยทำนานี่แหละครับ แต่ก่อน แต่ปีนี้ลูกหลานเขากลับมาอยู่บ้านเนาะ แล้วเขาถ่ายครับ เนี่ยครับ รกกว่าผมทำครับ นี่ครับ สภาพ ก็เห็นนาที่เราเคยทำก็คิดถึงนะ เพราะว่าเราทำนี่ต้นไม้ของเขาเราไม่กล้าฟันเลยดิ นาที่ผมทำเป็น 10 ปีนะ นาตรงนี้ ผมทำประมาณเป็น 10 ปีอะ กว่าผมจะเอาดินมาได้ดี เพราะเจ้าของนาเขาลอก ลอกเสร็จปุ๊บเขามาจำให้ผม พอจำแล้วก็ จ้ำแล้วก็เราก็ต้องมาฟื้นฟูดินครับ ฟื้นฟู โอ้โห เป็น 10 ปีนะพี่น้อง กว่าจะได้ขนาดนี้ดูอะ เพราะตอนเจ้าของเขาทำไม่ได้ข้าวนะ ไม่มีข้าวขึ้นสักต้น แล้วเขาดันคะนาทิ้งด้วยไง เลยผมก็ต้องมาปิดคะนาใหม่ ไล่ดูน้ำใหม่ครับ เพราะว่านาติดบ้านนี่ไม่ใช่นาชลประทานนะ โอ้ ยากครับ พอเขาถ่ายแล้วเราก็เสียดายนะครับ เพราะเราทำให้เขาได้ดีแล้ว นี่จนผมว่านาเขาจ้ำให้ 150,000 อีกที่หนึ่ง ที่ว่าผมจะตีปลวกออกนี่ก็ ไม่รู้จะกล้าตีทิ้งไหมไม่รู้ เพราะว่าผมกลัวอย่างเดียวเราไปทำนาเขาสะอาดแล้วเขาถ่ายนี่ โอ้ เสียความรู้สึกครับพี่น้อง ดูครับ ไปหมดเลยครับเนี่ย น้ำมาไหลมาลองเดียวครับ เกมเลยจริงๆ ดูครับ สภาพ อยากถอนนะครับ แต่กลัวมันปลูกไม่ค่อยขึ้นดูอะ ทีนี้ก็ โอ้ ดูครับ ใหญ่กว่าขาคนนะครับ ถ้าเทียบไปแล้วนี่ ครับ ก็จะรกๆ หน่อยนะ แต่ผมเอาดูซึมมาเป่ารอบนึงแล้ว แต่ตอนนี้หญ้าที่ขึ้นก็มีแต่ดาวกระจายนะ ไม่เท่าไหร่ พอไหวอยู่ครับ นี่ครับ ครึ่งฝั่งนี้ครับ ทางนี้หญ้าจะรกนิดหนึ่งนะ ทางนี้ไม่ค่อยได้เดินมาดูครับ ทางนี้ ก็รกได้ก็หัวเหมือนเดิมนะครับ เพราะเราใส่ปุ๋ยเยอะ ครับ ฝั่งนี้จะ ครับ ก็น่าจะได้ไปทำความสะอาดเร็วๆ นี้แหละ รกมากเลยครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ต้องพ่นยาแล้วครับพรุ่งนี้นี่ โอ้ รกนี่ไม่ไหวแล้ว ต้องเอายามาพ่นสักสองถังแล้วครับนี่ พรุ่งนี้เช้า ดูครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ สภาพนี้ บอกตรงครับ ถ้ารถไถมาขุดนี่ เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย พันผานดีมากเลย ครับ มีแต่รอยไก่ครับเนี่ย โอ้โห แล้วมัน โอ้ เสียของนะครับ แต่สวนนี้ไม่มีวันเน่านะครับ สวนนี้ติดบ้านนี่ เพราะน้ำมันระบายลงได้ครับ ไม่ต้องกลัว แต่ผมว่าจะถอนสวนที่ผมไปดูเมื่อวานเนี่ย ถ้าไม่ถอนก็เรียบร้อยนะ ก็ช่วงนี้ก็มีการเดินรีวิวครับ สวนมันนั่นแหละครับ ก็ภาพก็อาจจะไม่นิ่งนะ ก็คงขออภัย FC เลย ก็อยากให้รับชมแบบเยอะๆ ครับ ต้นมันสวยครับ สวยๆ เลย นี่ก็จะปนเล็กน้อยนะ แต่ใบหยองต้องพูดถึงนะครับเนี่ย หยองมากเลย โอ้ พังหมดเลยครับ ไม่ใช่หัวเล็กๆ นะครับนี่ นี่หัวเท่าขานะ เดี๋ยวพาไปชมอีกสวนหนึ่งครับเนี่ย เราก็ตัดภาพไปเลยครับ โอ้ พามาชมกันต่อเลยครับเนี่ย โอ้ พี่น้อง หญ้าขึ้นครับตรงนี้ อันนี้ก็สวนเขาเช่าให้นะพี่น้อง ไร่ละ 1,500 นะ ต่อปีนะครับ หญ้าเอาอีกแล้ว ต้องให้ผมหยุดต้องหย่อนนะ ดูครับ โอ้ พอยิงข้างหนึ่งได้ข้างหนึ่งก็รกอีกแล้ว ดูครับ โอ้ ไม่ต้องให้กันหยุดเลย งานนี้ สภาพไม่ไหวเลยพี่น้อง แต่ก็น่า ก็ยังว่าครับ มันเป็นดาวกระจายครับนี่ นี่ฝั่งที่ผมพ่นไปครับ นี่อีกแล้ว นี่ไม่ได้พ่น แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ หน้าฝนนี่ หน้าฝนนี่ยากนะ เขายังบอกเลยครับ มัน 3 เดือน เห็นเขาลงติ๊กต็อกกัน มัน 3 เดือน อย่าไปชะล่าใจนะครับ ดูไกลๆ ไม่มีหญ้านะครับ แต่เข้ามาในสวนเรียบร้อยครับ เฮ้ย ดูมันอุบล เหมือนใกล้เน่าแล้วครับฝั่งนี้ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย เหมือนมันจะเน่าแล้วนะ โอ้ สภาพน้องเอ้ย รกอื้อเลย รกไม่พอครับ เหมือนจะเน่าด้วยนะนี่ น้ำมันระบายไม่ได้นะครับ ผมก็ขุดนะ ขุดให้น้ำไหลนะ ก็ประมาณนี้นะ วัยรุ่นพันล้านครับ นี่ก็ถ้าเกิดมันยิง เรายิงยาได้ก็ยังไง ประมาณ ก็ไม่นานนะ มันก็ขึ้นนี่ครับ นี่ แต่ผมเล่นแต่ดูดซึมนั่นนี่ บอกไว้ก่อนนะ ผมเล่นแต่ดูดซึมนะครับ ก็สวนเช่าเนี่ย ถ้าเกิดทำไม่ดี นี่ครับ ดินมันเนี่ย นี่ครับ ผมกลัวมากเลย ถ้าฝนมาอีกรอบหนึ่งไม่เหลือนะเนี่ย ดินอย่างเงี้ย เดี๋ยวโกยดูหัวมันนะครับ ว่าเรียบร้อยยัง นี่หัวไม่ใหญ่นะ เพราะผมไม่ได้ใส่ระเบิด ยังไม่เน่าครับ แต่ดินตามร่องนี่ยุบยับยุบยับแล้ว ก็ทีนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรให้พี่น้องได้ดูมากมาย คลิปรถคลิปเรือก็ไม่มีครับ มีแต่คลิปข้าวคลิปมันนะครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยวได้โอกาสได้รถเกี่ยวได้ลงเกี่ยว แต่บ้านผมยังไม่มีรถเกี่ยวนะ เพราะข้าวยังไม่สุกครับ ก็จะมีแต่คลิปแบบนี้แหละครับ ก็ถ้าฝากก็ถ้าชอบก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ เพื่อทำคลิปลงครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็อยากเผยแพร่เนาะ เราก็เกษตรกรนะครับ ก็จะให้ถ่ายรถแบบช่องอื่นเขาก็ เราก็ไม่ได้นะ เราไม่ได้ลงทุนในขนาดนั้นนะ ไปเดินถ่ายรถถ่ายเรือ อยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้กันดูครับผม เนี่ย ก็เห็นหญ้าบางครั้งก็ท้อนิดๆ นะ ไม่แน่อาจจะได้ไถปลูกใหม่นะครับ ไม่แน่ครับ แบบนี้ หญ้าเต็มเลย ใจยากจริงๆ นะครับมัน ต้องให้หญ้าก็เนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องรถไถซิ่งเลย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ